สบายดีพี่น้องเบิดสมุสุคนเบิดสมองสุบอนจ้ะ เบิดสุคนเบิดสมองสุบอนส่องสาวลาวพาแซ่บนะคะ หาหมออีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าปวดขาแห้ง หาหมออีกแล้วจ้ะ บ่ไหวแห้งแล้ว ปวดแห้งก็เลยให้พ่อใหญ่พาข่อยไปหาหมออีกเนี่ย บ่ไหวปวดขาแห้งจ้ะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อจ้ะเด้อ ช่องสาวลาวพาแซ่บจ้า เพิ่นบอกเจ้านี่ไง
อ๋อคอยเห็นคอยยังไม่รู้คอยยังไม่เห็นคลิปไง
เออเออถามคอยวนาน่ะ คอยรู้อยู่ อันนี้เขายังวันนั้นจ่ายนี่ไง
จ่ายมาแล้ว
เออแต่บอกคนยังทันมาเอา
เออยังไม่ทันได้จ่ายแค่แต่ว่าเออทุกคน เขาก็ต้องห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรอวะยังจ่ายเนาะ
หักอะไรสิบเปอร์เซ็นต์พอพอพอก่อนบอกก่อน
ครับไปที่จัดยัง
บ่หักสิไปหักทำไม สิไปหักทำไมล่ะ เดี๋ยวคอยสิบอกจะเข้าใจอยู่แต่ว่าหักเข้าใจอีกเดือน
ก็ ให้สิบเปอร์เซ็นต์กับห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับของ ไม่ไหว
พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเด้อจ้ะเด้อพี่น้องเด้อ ส่องสาวลาวพาแซ่บจ้ะ เรียบแต่ทำไม
เอา ก็บีบไปกันเนี่ยเขามีให้ไปบีบ
โอ้ยเนาะ
ก่อนเขามารอถึงถึงเขาออกมาที่ว่าไงล่ะ
เอาพระซะ ถึงสามแยกวังหินจ้ะพี่น้องจ้า หาหมอคลินิกคือเก่าจ้ะ เอา เดี๋ยว เปิดอยู่นั่นดิ เดี๋ยว
ไหนน่ะ ไม่ลงไปดอก
ถึงคลินิกเลยจ้ะพี่น้องจ๋า
ลง
เดี๋ยวลงไปหาหมอก่อนจ้ะ
ลงเขาเขาก็ออกไม่ลงไปดอก
ฉีดยาเลยจ้ะพี่น้องจ๋าเข็มหนึ่งกลับเลยจ้ะ โอ้ปวดขาบ่หายจากทีจะก็เป็นอะไรโอ้ เพราะว่าต้องสั่งน้ำมันอันนั้นมากินอีกแล้วล่ะนี่แต่มันไม่มีเงินนั่นดิ
มันประมาณช่วงตอนช่วงยังไงก็ต้องรอดนี่
เออเดี๋ยวข่อยจะไปอ่านไปเบิ่งให้ดอก
มาถึงไวเนาะสั่งปุ๊บได้ปั๊บเลย
เอาก็สองถึงสามถึงห้าวัน
ทำถูกแล้ว เลยงงเลยทำถูกก็คูณดู สมมติสามพันสอง คูณสิบก็แกก็จะตกใจเอง สองพันแปดร้อยแปดสิบ อืม
อืม
ทีนี้ ถูกร้อยหนึ่งได้เจ็ดพันเก่าสองพันแปดร้อยแปดสิบเราเจ็ดพัน
เออฉันถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปอยู่เออ
ถูกเป๊ะ
มาหักออกกันดิเดี๋ยวสำนันดิ พอวันเขียนเป็นยังไงล่ะพอวันเขียน ครับเลยจ้ะพี่น้องจ้ะโอ้ยพาพิษปากออกก่อน ปวดขาไหนมาฉีดยาอีกแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย
ตรงนี้มันปวดไม่ต้องไปว่ากันเลยว่า เอ้ย
มันไปหมดแกจับเส้นนี่ล่ะมันก็เลยตึงนี่แหละมันก็ดีได้ล่ะ ใช่ไหมแกจับเส้นให้ล่ะ
มันดี มันมันดีไหม
ดีนั่นดิ
เออ มันนอนรับมีเดียวมีแรงแบบนี้
ถ้าวันไหนปักพิษปกตินะเท่าแม่นเลยวันที่ฉันไม่นอนเป็นคือฉันไม่ปวดแกเข้าใจยัง วันนี้ฉันนอนฉันปวดมากนะนะ แล้วก็ไปไปกินยา
หมอจัดยาให้ไหมหรือยังไง
นอนข้างนี่ บอวันนี้ยังยายังอยู่เลยไม่เอาแต่ยาไม่ได้ไปต่อก็ได้ได้ไปเอาก็แกก็ได้
จากบาทกี่อย่างเดียว
ยาอย่างเดียวสองร้อย ขากลับ ขากลับเลยพี่น้องจ้า
โอ้มีไฟกับเรื่องตลอดเลย โอ้เสียงออกมาดังลุกลุกลุกมันอะไร มันเกียร์ก็ไม่ได้ดูที่ได้
โอ้ย ไปกระดังขาดังแข้งนอน
อาบน้ำมันนี่
อาบแล้วก็อาบก็ไปตลาดแล้ว
ไปยังไม่ได้อาบเลย
อาบแล้วแล้วก่อน
โอ้เสียงตัวดังมันเป็นปิดแบบนี้เอ้ย ดังแบบนี้ โอ้ก็เลยเสียนานจริงเลย
มันไม่มีคนแกไม่โทรแจ้งคนนี้แม่เขามา
มันต้องมันต้องเครื่องเสียอะไรพังมีทุกอย่างเลยมันไปไม่ได้ด้วยนะ
อืมไม่ใช่แกไม่ได้หาสั่งหาไอ้นี่
โอ้ยช่างกระจิบก็เอามาส่งข้างนอกได้ง่ายๆก็ได้หรอก
ทำไมแกไม่หารถมาเปลี่ยนใจอ้อยไปล่ะ เนาะ
แต่ว่าลากไปเขาค่อยไปเนาะ
เออ ปล่อยให้เหลือเต็มอันนั้นไว้อยู่เว้ย เต็มรถไว้อยู่นะอ้อยก็ได้
สงสารอยู่เลย
มันเมื่อยอยู่เดียวก็ยังมาอันนี้อยู่
มันก็จอดนอนก่อนด้วยต้องอ่อนว่าเลย เด็กนี้บางทีก็จอดนอนก่อนไม่
มันแจ้งแล้วมันแจ้งมันลงพอ
ไป นอนก่อนที่กลัวเออยังไม่ไปดอก กูเหนื่อย เนี่ยมันจอดในปั๊มไม่ได้เนาะ ก็เลยไปริมทางไม่ไฟแดงก็จอดปลอดภัย
หากลับบ้านเนี่ยพี่น้องจ้า เมื่ออีเกิดเกิดเกิดเกยเขาเขาเขาแกงอะเนาะ ถึงบ้านเนี่ยพี่น้องจ้าดอกประตูไหมนี่นะ เออดอกแล้ว ตอนนั้นดอกก็ยังดอกไอ้ที่ ถึงบ้านเนี่ยพี่น้องจ้า โอ้ยปวดขาได้ ทรมานจริงๆ ถึงบ้านเนี่ยพี่น้องจ้า จ้า พี่น้องจ้าถึงบ้านแล้วจ้าคลิปนี้ก็มีอย่างใดได้พี่น้องเด้อฝากพี่น้องก็ได้ก็แชร์ก็ติดตามกดกระดิ่งจ้า ก็จะบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่สาระพากินที่ว่านะพี่น้องเนาะ พี่น้องที่เขาเบิ่งคลิปเพื่อว่าขอขอบคุณจะได้เรื่องก้าวหน้าจะจะเจ็บจะไข้มือใส่ได้ร้ายจ้าพี่น้องจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆจ้า
เดินมาดับตัวนี้
เดินมาแล้วเนาะ เปียกฝนนอนถ่าย อาบน้ำจ้ะแม่เอ้ยหาอาบน้ำซะ
ไปบาดเอ้ย ไปอาบน้ำไปมาแล้ว
มาเดี๋ยวเนาะ
หนาวเว้ยกูอยากอาบน้ำนอนถึงแล้ว
มาเจ้
ไปยัง